เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย ร่างฉัน
ร่างฉัน ผมจะไปไหนหมด
นม มาได้ไงวะเนี่ย ฉันเป็นผู้หญิงไม่ได้ มันจะต้องไม่ใช่แบบนี้
โอ้แม่เจ้า ฉันมีมะเขือระหว่างขาฉันด้วย แล้วมันก็ไม่ใหญ่อ่ะ
นี่ เอาร่างฉันขึ้นมาอย่างนี้นะ
คุณยังจะคืนยังไง
ก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดขึ้นจากเธอพูดไม่ใช่เหรอ
อะไรถ้าพูดอะไร
คุณแนนคะคุณจะทำอะไรอ่ะ
คุณก็รู้นี่ว่าผมอยากทำอะไร
คุณอย่าเข้ามานะคะถ้าคุณลองมาเป็นฉันอ่ะคุณจะรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง ตอนนี้ฉันไม่เธอแล้วไง
ไม่เกี่ยวอ่ะเป็นเพราะคุณนะคะที่ชอบจ้องมองฉันอ่ะ
เพราะเธอนั่นแหละ
เธอแหละ
เธอแหละ ถ้าเธอไม่พูดอ่ะ
คือ ลูกค้าที่จะมารอพบพวกคุณนะคะเขารอพวกคุณอยู่ข้างนอก
โอเคชมพู่ เธอไปเจอลูกค้าก่อนไปโอ้ยเดี๋ยว ฉันคือชมพู่
ใช่คุณคือชมพู่
โอเคงั้น เดี๋ยวฉันออกไปเจอลูกค้าเอง
แนทเดี๋ยวไว้อธิบายทุกอย่างให้ฟังทีหลังตอนเที่ยงนะ
คุณเทนจะชวนฉันไปกินข้าวเที่ยงเหรอคะ
ไม่ ไว้เจอกันนะ
ไปได้แล้วไป
แต่คุณคะฉันขอห้องน้ำก่อนนะคะไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ เธอไปก่อน เอาล่ะ ฉันไม่เธอ แล้วเธอก็เป็นฉัน เดี๋ยวเราจะออกไปคุยกับลูกค้ากันโอเค
มาโทรนัดกูด้วยนะ เหมือนกันเป๊ะเลย ไอ้บ้า
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อชมพู่ ยินดีได้รู้จัก
เช่นกันครับ <laughs> ดูไปแล้วนี่ คุณเทนเขาชอบผู้หญิงแบบนี้นะครับ แบบว่า
งั้นเหรอคะ คุณนี่ก็ ดูเป็นคนช่างสังเกตเหมือนกันเนาะ อ๋อคือ ฉันหมายถึง เชิญทางนี้ไป
เดี๋ยวครับคุณชมพู่ ไม่ทราบว่า หลังเสร็จงานนี้คุณไปไหนไหมครับไปต่อกับผมไหมครับ
ไปต่อ ที่ไหน
ก็ ไปในที่ที่ผมจะสามารถให้ความสุขคุณได้อย่างเต็มที่ครับ
หมายความว่าไง
แหม โตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอีกครับ
อย่าทำอะไรแบบนี้อีกนะ โอเคนะวังผา โอ้ยพวกอยากสังคมเว้ย นี่ คุณพร้อมยัง
ฉันไม่ทำ
ไม่ได้คุณต้องนำ
ฉันทำไม่ได้ข้อมูลมันเยอะมากและอีกอย่างนะฉันก็ไม่เคย present งานมาก่อนด้วย
เอางี้ ส่งกระเป๋ามา เดี๋ยวผมจะให้นี่คุณ เราใช้สื่อสารกันแล้วผมจะให้คำแนะนำคุณโอเค
โอเค นี่มีอะไรให้ดูสาวเมื่อวานโคตรแจ่มเลยว่ะ
คนไหนวะ
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชายขอโทษนะครับที่มาสายอ่ะ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยในลิฟต์อะครับ
ระวังร้อนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ชมพู่ คุณอยู่ที่นี่ได้นะ แต่ว่าต้องมาอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย <laughs> เอ้าไปแล้วเหรอ เฮ้ย
โอเคฉันมาละก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเริ่มพูดแล้วเกี่ยวกับผู้ชายหน่อยอะ
ไงเพื่อน สบายดีไหม
สบายดีสิวะไม่สบายกูจะมาทำงานกันเหรอ ถามแปลก
เออใช่เมื่อคืนได้ดูบอลไหมอะเดวิดแบ็คแฮมไงเล่นไม่ดีเลยเนาะ
เดวิดแบ็คแฮมเนี่ยนะ
ไม่ใช่แบ็คแฮมไม่ใช่
ใช่ ก็สามีของวิกตอเรียแบ็คแฮมไง
อ๋อ เออหุ่นแซ่บมากอะคนนั้นอะ
ใช่หุ่นเธอดีมากเลยแหละ
แต่กูว่าเลขามึงอะหุ่นแซ่บกว่านะเว้ย
ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ
เอาจริงนี่กูจะบอกอะไรให้เนยเวลากูเห็นเขาทีไรนะสัญชาตญาณเสือมันเข้าแล้วอยากจะขย้ำมันสักทีนึง
เธออย่าไปฟังเขานะเข้าใจไหม
นี่แล้วมึงเห็นกระโปรงที่เธอใส่ปะโคตรสั้นอ่ะเห็นแล้วแบบว่า คิดป่ะคิดเหมือนมึงอ่ะเพื่อนโอ้ยลามก
เขาชอบแต่งตัวแบบนั้นแหละ
แล้วกูถามอะไรมึงหน่อยสิ มึงโละสำเภาเข้าไปหรือยังอ่ะ
นี่ ทำไมพวกคุณถึงต้องคุกคามทางเพศกันแบบนี้ด้วย
ไม่นะนี่คุณกำลังทำทุกอย่างพัง
และการที่พวกคุณจะเอาใครไปนอนด้วยเนี่ยหัดดูหนังหน้าของตัวเองบ้างนะว่าดีพอที่ให้เขาไปนอนด้วยหรือเปล่าอ่ะ
คุณกำลังทำทุกอย่างพังนะชมพู่ ขอโทษค่ะ ค่ะคุณวังผา นี่ เธอออกไปคุยกับฉันนอกนี้นะ
ไม่ เรากำลังคุยกันสนุกเลย ใช่ไหมหนุ่มๆ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปนะ ฉันจะถอดเสื้อผ้า
ไม่ คุณไม่ทำหรอก
ฉันจะทำ
ไม่ คุณไม่ทำ
เฮ้ยร้อนจังเลยอ่ะ
อย่าทำนะ
เอา
ก็ได้ ออกไปเธอก็ได้
เอา เฮ้ยจะไปไหนเล่า
นี่ เรากำลังจะสูญเสียบริษัทนี้ไปเพราะเธอเลยนะ
ก็ไอ้ผู้ชายพวกนั้นอ่ะมันพูดไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยนะคะ
โอ้ยก็ คนพวกนั้นเขาเป็นนักลงทุนแล้วอีกอย่างเนี่ยพวกเขาก็ทำให้เธอได้ซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ไง
ฉันจะทำลายโปรเจกต์นี้ซะ
หุบปาก
ฉันจะทำลายโปรเจกต์นี้เพราะว่าฉันคือคุณ
เธอจะทำแบบนั้นไม่ได้
ทำไมฉันทำไม่ได้
ก็ ฉันจะเริ่มตำแหน่งให้เธอไง
โอเค ได้
โอเคงั้นตอนเนี้ยเราต้องออกไปเจอเขา
นานอย่างวะฮะ
แล้วเดี๋ยวฉันเป็นคนนำเสนองานเอง
โอเคอ่ะ เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกอะ
ฉันว่าคุณเนี่ยน่าจะต้องปรับอะไรสักอย่างนะ
อะไรอีกอะ
ไหนนะ
อะไร เฮ้ยคุณ ไม่ เอาคุณโอ๊ย
ตี
โอ้ย คือ ฉันแค่จะเข้าห้องน้ำอะค่ะ
ไม่ต้องเข้า แนทเดี๋ยวไว้ฉันอธิบายทุกอย่างให้ฟังทีหลังตอนเที่ยงนะ
โอ้ย
เด็กไววะ
ขอโทษทุกคนนะครับที่ให้รอนาน ถ้างั้นเรามาประชุมกันต่อเลยนะ พร้อมกับให้ชมพู่เป็นคนนำเสนอ
เลขามึงเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยล้อเล่นปะวะ
ไม่
โอเคค่ะ งั้น เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนี้กันเลยนะคะ
ไอ้เทน ทำไมมึงไม่ให้เลขามึงเขาถอดเสื้อผ้าออกวะกูว่าดูดีกว่านะถ้าไม่มีเสื้อผ้า
เป็นความคิดที่ดี
ก็อย่างที่พวกคุณเห็นนะคะ
ถอดสิ
ถอดเร็ว ถอดไหมถอดเร็วถอดดิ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 
ก็อย่างที่ฉันบอกนะ
โอ้ยน่าเบื่อวะเนาะ
พอได้แล้ว ไอ้พวกหน้าตัวเมียคุณคิดว่าเธอชอบเหรอที่ยินแบบนี้ฮะ พวกคุณแค่ดูการนำเสนอ ดูผลงานแล้วก็ดูตัวเลขแค่พวกนี้แค่นั้นก็พอแล้ว
ไอ้ที่มันร้องไห้วะ สงสัยงานนี้กูต้องไปปลอบใจเด็กแล้วมั้งเนี่ย
นี่ คุณวังผา คุณรู้อะไรไหม ฉันเนี่ยนะ เบื่อไอ้มุกโง่ๆบอกว่าคุณสองคนเต็มทีแล้ววะ คุณอยากจะจับไอ้นี่มากเลยใช่ไหมฮะ
คุณให้ผมจับมันเหรอ
ใช่ จับสิ
โอ้ยลามก แต่ก็เอาเถอะนะ
รู้สึกยังไง รู้สึกดีมากเลยใช่ไหมฮะ
เอาออกเอามือออก นี่เธอทำบ้าอะไรวะ
ฉันรู้ทุกอย่างแล้วนะไอ้เรื่องที่พวกนายนอกใจภรรยา ตั้งแต่งานปาร์ตี้ที่พูลวิลล่าพัทยาแล้ว จำได้ใช่ไหม
จำได้
ฉันก็จำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย นายก็เซ็นโปรเจกต์นี้ได้แล้ว
เข้าใจปล่อยก่อน มา
เนี่ย พวกเขาเซ็นสัญญาแล้วนะ
ยินดีด้วยนะ ฉันมีความสุขมากเลย
แล้วผมก็มีอะไรให้คุณดูด้วยล่ะ
ชมพู่ ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆนะที่ ฉันทำกับเธอแบบนั้นน่ะคือฉันไม่น่าทำทุเรศกับเธอเลยอะชมพู่ฉันขอโทษจริงๆนะ ยกโทษฉันด้วยนะ
อุ้ย เขาขอโทษฉันด้วยอะคุณดูดิน่ารักเนาะ
นี่ ตอนเนี้ย ผมเข้าใจคุณแล้วนะ ว่า ไอการที่เป็นคุณเนี่ย ยากแค่ไหนอ่ะโหแล้วยิ่งเวลาคุณไปเจอไอ้ผู้ชายมันลวนลามคุณเนี่ยนะ โอ้ย
ใช่ เหมือนกัน
ผมขอโทษนะ เอาคุณ
ขอบคุณนะ
เอา
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย กูเทรางคืนแล้วว้า เอ้ย ผมว่าคุณน่าจะไปเตรียมตัวสำหรับการเล่นขั้นนะ
ขอบคุณค่ะ ฉันขอกอดคุณทีนึงได้ไหมอะ แป๊บเดียวฮะ ดีใจ โอ้ แนท ฉันอธิบายได้นะ
อธิบาย ตอนเที่ยงอีกแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องแล้วค่ะตอนนี้ ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมได้ไหมได้ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้ อ้าว